แกงเขียวหวานแซ่บๆจ้า แกงแบบใส่บรอกโคลีเนาะจ้ะ ใส่บักเขือนำจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พิมพ์สิพาพี่น้องมาเฮ็ดแกงเขียวหวานไก่กินอยู่บ้านนะจ๊ะ แกงเขียวหวานไก่พิมพ์ก็สิมีเนื้อไก่นะจ๊ะ มื้อนี้พิมพ์ใส่เป็นอกไก่นะจ๊ะ หั่นเป็นชิ้นบางๆแบบนี้นะจ๊ะ สองร้อยกรัมนะจ๊ะ แล้วก็สิมีกะทินะจ๊ะ กะทิพิมพ์ใส่อยู่สี่ สี่ร้อยมิลลิลิตรนะจ๊ะ พิมพ์ผสมน้ำไปสองร้อยนะจ๊ะ รวมทั้งหมดเป็นหกร้อยมิลลิลิตรนะจ๊ะ แล้วก็พิมพ์ก็สิมีบรอกโคลีนะจ๊ะ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะจ๊ะ แล้วก็บักเขือนะจ๊ะ บักเขือยาวนะจ๊ะ หั่นเป็นชิ้นแบบนี้เนาะจ๊ะ แช่น้ำเกลือไว้ ใส่น้ำใส่เกลือหนึ่งช้อนชานะจ๊ะ แล้วก็พิมพ์ก็สิมีพริกแกงเขียวหวานเนาะจ๊ะ ใส่เกือบประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะจ๊ะ แล้วก็สิมีน้ำตาลบักพร้าวนะจ๊ะ ประมาณหนึ่งช้อนเนาะจ๊ะ บ่ บ่ได้สั่งเนาะ อันนี้จ้ะ แล้วก็น้ำปลาเนาะจ๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง แล้วก็ใบบักกูดเนาะจ๊ะ เจ็ดแปดใบนะจ๊ะ อันนี้เป็นใบบักกูดแห้งเด้อพี่น้อง แล้วก็มีพริกแดงนะจ๊ะ สี่สิบกรัมนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปลงมือเฮ็ดไปนำกันเลยจ้ะ ส่วนบรอกโคลีเนาะจ้ะ พิมพ์หั่นแบบนี้เนาะจ้ะ ผ่าครึ่งเนาะจ้ะ จงขามันไว้นำเนาะจ้ะ แล้วก็ล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะจ๊ะ ตอนนี้ตั้งกระทะแล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวกระทะร้อนเราสิเอากะทิเนาะจ้ะ ลงไปจักสามช้อนเนาะจ้ะ แล้วเราก็สิเอาเนื้อไก่ที่เราเตรียมไว้เนาะจ้ะ ลงผัดใส่กะทิเนาะจ้ะ หัวกะทิเนาะจ้ะ ให้ไก่ ให้เนื้อไก่เราสุกดีเลยเนาะจ้ะ กะทิที่พิมพ์ใส่นี่มันเป็นกะทิ มันเป็นหัวกะทิเนาะจ้ะ ถ้าเราบ่ใส่น้ำเพิ่มมันก็สิข้นเกินเนาะจ้ะ แล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะ ถ้ามักข้นก็บ่ต้องเติมน้ำเพิ่มเนาะจ้ะ เดี๋ยวพิมพ์สิรอผัดไก่ให้สุกเนาะจ้ะ ตอนนี้พิมพ์ใส่ไฟกลางเนาะจ้ะ เฮาก็สิผัดให้ไก่สุกดีเลยเนาะจ้ะ ถ้าว่ามันน้ำมันน้อยเฮาก็สิเติมน้ำกะทินี่ลงไปผัดเนาะจ้ะ ผัดให้ไก่มันสุกเลยเนาะจ้ะ หลังจากผัดไก่สุกดีแล้วเฮาก็สิตักไก่พักใส่จานไว้ก่อนเนาะจ้ะ หลังจากนั้นเราก็สิเอากะทิลงใส่เลยเนาะจ้ะ ใส่จักสี่ห้าช้อนก่อนเนาะจ้ะ ไฟกลางเนาะจ้ะ หลังจากนั้นก็สิเอาพริกแกงเขียวหวานที่เรามีอยู่เนาะจ้ะ ลงใส่เลยจ้ะ เอาลงมาผัดกับพริกแกงนะจ๊ะ เคี่ยวพริกแกงกับกะทิให้หอมนะจ๊ะ ไฟก็บ่ต้องแรงเด้อจ้ะ ค่อยเคี่ยวไปแบบนี้นะจ๊ะ คนแบบนี้จ้ะ พอพริกแกงเดือดแบบนี้แล้วเราสิเทน้ำกะทิลงไปอีกนะจ๊ะ ค่อยเคี่ยวไปอีกจักพักหนึ่งเนาะจ้ะ เฮ็ดแบบนี้ให้น้ำกะทิมันเดือดก่อนเด้อจ้ะ เคี่ยวไปเนาะจ้ะ หลังจากที่เราเคี่ยวพริกแกงกับกะทิเดือดขึ้นแบบนี้แล้วเนาะจ้ะ เราก็สิเอาไก่นะจ๊ะ ลงใส่เลยจ้ะ เราก็สิเอาน้ำตาลปี๊บเนาะจ้ะ เพราะว่ามันเป็นก้อนอยู่เนาะจ้ะ มันสุกยากเนาะจ้ะ มันสิได้ละลายให้เข้ากันเนาะจ้ะ หลังจากนั้นพิมพ์ก็สิเอาน้ำปลาลงใส่เลยจ้ะ แล้วก็ใบบักกูดเนาะจ้ะ เป็นใบบักกูดแห้ง เราก็สิใส่ตอนนี้เลยจ้ะ เพราะว่าเราบ่ต้องรอใส่ตอนรอบสุดท้ายเนาะจ้ะ เพราะว่ามันเป็นใบบักกูดแห้ง มันสิได้หอมๆนะจ๊ะ แล้วพิมพ์ก็สิเอาพริกนะจ๊ะ ใส่นะจ๊ะ บักเขือนะจ๊ะ ที่เราเตรียมไว้จ้ะ หอมมากเลยพี่น้อง คนจักหน่อยจ้ะ เดี๋ยวรอให้บักเขือใกล้สุกเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราสิใส่ขั้นตอนต่อไปจ้ะ หลังจากบักเขือเริ่มใกล้สุกแล้วเนาะจ้ะ พิมพ์ก็สิใส่บรอกโคลีที่เราเตรียมไว้เนาะจ้ะ ลง ลงเลยจ้ะ คนให้เข้ากันเนาะจ้ะ หลังจากนั้นพิมก็สิเติม กะทิที่เหลืออยู่เนาะจ้ะลงเลยเนาะจ้ะ มันข้นอีแท้เด้พี่น้อง ถ้าบ่ใส่น้ำ รอให้หม้อเดือดขึ้นเนาะจ้ะ เราก็สิ ได้ปิดเตาเลยเนาะจ้ะ หลังจากหม้อเดือดขึ้นแล้วทุกอย่างก็สุกดีแล้วเนาะจ้ะ สำหรับบรอกโคลีเราบ่ต้องให้มันเละเนาะจ้ะ เดี๋ยวตักเสิร์ฟเนาะจ้ะ ตักใส่ถ้วยเลยเนาะจ้ะ เราก็สิได้แกงเขียวหวาน แบบนี้เนาะจ้ะ กินอยู่บ้าน เดี๋ยวพิมพ์สิซิมให้เบิ่งเนาะจ้ะ ซิมแตะน้ำเนาะจ้ะ อืมพี่น้องรสชาติกลมกล่อมนะจ๊ะ พอดีกินเนาะจ้ะ คลิปนี้มาเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะแกงเขียวหวาน ใส่บรอกโคลีเนาะจ้ะใส่ บักเขือเนาะจ้ะ เฮามี ของที่เฮาหาได้ง่ายๆเนาะจ้ะเฮาก็สิเฮ็ดได้เนาะจ้ะเฮ็ดอาหารบ่มีอันใดผิดอันใดถูกเนาะจ้ะว่าแต่เฮ็ดแล้วมันแซ่บถูกปากถูกใจ คนกินเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็ ถ้าผู้ใดถูกใจก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พิมพ์เพื่อเป็นกำลังใจให้พิมพ์ได้เฮ็ดคลิปดีๆแบบนี้ออกมาสู่พี่น้องเบิ่งเด้อจ้า ส่วน รสชาติก็ ปรับรสได้ตามใจชอบเด้อจ้าคลิปนี้ก็แค่นี้จ้าสวัสดีจ้า